ห้าสิบกว่าปีของการต่อสู้ที่เนิ่นนาน จากพระราชปณิธานที่จะเอาชนะกับความทุกข์ยากเดือดร้อนของพสกนิกร คือช่วงเวลาที่ต้องทรงเผชิญกับอุปสรรคมากมาย และยากยิ่งที่จะเอาชนะ แต่ยังทรงหาญกล้าท้าทาย แม้พลังแห่งธรรมชาติ ก็ทรงเอาชนะได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้หนทางที่ต้องทรงฟันฝ่านั้นจะยาวไกล ทุรกันดาร ท่ามกลางสายฝนหรือเปลวแดดที่แผดร้อน หรือตราบจนแม้พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าลง ด้วยทรงตระหนักแน่ในพระราชหฤทัยว่า เป็นการต่อสู้ที่ทรงมีพสกนิกรเป็นเดิมพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชหฤทัยในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำก็เพราะว่า ทรงทราบว่าน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญของการดำรงชีพนะครับน้ำคือชีวิตเพราะนั้นพระองค์ท่านจึงทรงแก้ไขหรือทำงานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ
ส่งเสริมป่าได้โดย โดยใช้การสูบน้ำ ที่โคกเหล่านั้นอาจจะอยู่ต่ำกว่า
เรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ๆสำหรับเมืองกรุงเทพของเรานะก็คือเรื่องปัญหาน้ำท่วมและปัญหาการจราจร ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเข้ามาเป็นผู้กำกับเป็นหลักชัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งมาถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบปีหน้าก็จะเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ
พระองค์ท่านได้ทรงศึกษาค้นคว้าเพื่อพระองค์เองมาโดยตลอดนะ โดยเฉพาะในการทำฝนเทียมกว่าจะทรงประสบความสำเร็จขั้นที่เรียกว่ามีความพอใจทรงทรงวิริยะอุตสาหะ
ปัญหาไม่ว่าจะเรื่องน้ำท่วม หรือปัญหาในเรื่องของการจราจรนั้น ได้ทรงแก้ปัญหาแบบวิธีเรียบง่ายแบบไทยๆใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มองถึงความสำเร็จของงานว่าจะสำเร็จได้หรือไม่
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่มีพายุชื่อพายุไต้ฝุ่นชื่อแอนเจล่านะครับจะมีทิศทางขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วก็มุ่ง หน้าเข้าสู่ไทย ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ทูลเกล้าถวายรายงานแล้วก็เขียนเส้นทางของพายุล่วงหน้า ซึ่งก็ได้พระราชสารวินิจฉัยตอบมาว่าพายุลูกนี้ไม่เข้าประเทศไทย
ตั้งไป
ก็นี่ไทยแลนด์อยู่นี่
มองไม่เห็นพื้นดินเลย
ไทยแลนด์อยู่นี่ ไทยแลนด์อยู่นี่
ผมเองก็เป็นคณะหนึ่งที่ที่อยู่ไปเข้าเฝ้าเนี่ยนะ ตอนที่จะเสด็จกลับพระองค์ก็บอกว่าพายุลูกนี้ไม่เข้าหรอกฉันได้ให้นางมณีเมขลาผลักมันออกไปทรงทรงวางผลักมันออกไปแล้ว
ในขณะนั้นในฤดูนั้นในเดือนนั้น สถิติไม่เคยปรากฏว่าพายุลูกนี้จะ เบี่ยงเบนทิศทางไปที่อื่นแต่ปรากฏว่าพายุลูกนั้นไม่เข้าจริงๆเป็นไปตามพระราชวินิจฉัย
ยิ่งในเหตุการณ์วิกฤตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะซึ่งเป็นปัญหาที่ที่วิกฤตมากเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้า พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินมาทักทาย บอกว่าเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ฉันว่าสู้ไหว เพราะฉันได้พิจารณาอะไรหลายหลายอย่างแล้ว เราสู้ไหว
ตอนน้ำท่วมที่ท่วมแถวนี้หมดแล้วท่านออกมา จากในวังทั้งที่ท่านไม่สบายตอนนั้นเนี่ยผมจะต้องออกมาดูกระแสน้ำกันกลางคืนตีหนึ่งตีสองท่านให้พวกเราไปวัดกระแสน้ำไปกราบกับทูลท่านหลวงกระแสน้ำเท่าไหร่ท่านมาแล้วก็ท่านก็ทรงคำนวณทรงแรงท่านมาเสร็จแล้วข้อมูลอันนี้ไม่พอใจวันหนึ่งท่านก็เสด็จออกมา และเสด็จออกมาประตูหลัง โดยที่ไม่มีใครรู้อ่ะหมายความคนตำรวจนำก็ไม่มีใครรู้
น้ำที่ลาดกระบังก็ตามมินบุรีก็ตามธัญบุรีลำลูกกา ธัญบุรีหรือแม้จะถึง พระนครศรีอยุธยาไม่มีทางลงคือหมายความไม่มีความเทที่จะลง
โดยสรุปแล้วพระองค์ท่านก็สนพระราชฤทัยในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำสามอย่างนะฮะน้ำขาดแคลนน้ำท่วมน้ำมากกับปัญหาน้ำเสียนะครับ
หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วพระองค์ก็หลุดมาหนึ่งประโยคบอก ฉันก็แย่เหมือนกันนะตอนนั้นฉันก็ก็แย่เหมือนกัน
ตลอดเวลาที่พ้นผ่านไป คือช่วงเวลาที่เพิ่มขึ้นของพระชนมายุ หากทว่าพระราชภาระอันหนักหนาสาหัสนั้นหาใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่งจะพึงกระทำได้ครบถ้วน ขณะที่ต้องทรงต่อสู้กับความเจ็บป่วยด้วยกำลังพระวรกายที่ลดน้อยถอยลง กลับทรงเปี่ยมด้วยพละกำลังที่จะทรงงานเพื่อประสบนิกร ด้วยพระราชหฤทัยกล้าแข็ง ดุจเดียวกับความเป็นนักกีฬาผู้ชนะอยู่ตลอดเวลา
ตอนนั้น ในความรู้สึกของผมเนี่ยว่าทรงมีพระอาการเป็นที่น่าเป็นห่วง อย่างมากเลยนะครับ
ใกล้เคียงกับเมื่อวาน นี่เมื่อวานนี้ทำเมื่อวาน
ทุกอย่างที่กราบบังคมทูลเนี่ยจะต้องทรง พิจารณาแล้วก็จะรับทราบจากแพทย์ที่ถวายการรักษาเนี่ยว่าพระอาการต่างๆประกอบกับการตรวจพบเนี่ยมันรุนแรงไม่รุนแรงอย่างไรแต่จะทรงรับฟังอย่างสงบไม่มีพระอาการตื่นเต้นหรือตื่นตระหนกอะไรต่างๆแล้วเมื่อรับรับฟังไปแล้วเนี่ยก็จะทรงซักถามท่านในกรณีที่ยังไม่เข้าพระทัย
ฉะนั้นเมื่อทรงเป็น คนไข้ ก็เป็นคนไข้ที่มีระเบียบมากทรงประพฤติปฏิบัติตามที่คณะแพทย์ได้ถวายคำแนะนำ เสมอตลอดเวลารวมกระทั่งพระกยาหาร พระอิริยาบถทุกๆอย่างทรงงาน จะเห็นว่าทันทีที่ที่เสด็จออกจากนอกห้องบรรทมนอกห้องพักออกมาที่ระเบียงตึกต้อง ทรงงานทรงดูการจราจร อธิบายถึง ถนนในโครงการพระราชดำริ
นี่ที่ ที่มาตรงนี้แล้วก็มาอยู่เทิร์นลงนี่ ตรงนี้จะแค่แค่ข้าง ข้าง
ในวันนั้นนะวันที่ เสด็จพระดำเนินออกมาที่ดาดฟ้าของตึกสยามมินชั้นเจ็ด พระองค์ก็ทรงเรียกว่าปีนนะฮะปีนใน สวนหย่อม ขึ้นไปเพื่อที่จะทอดพระเนตรลงไปที่ถนน รับสั่งถามว่าหมอพาต้าอยู่ที่ไหน ผมไม่เคยปีนขึ้นไปดูเลยไง ก็มองมองดูว่า น่าจะเป็นจุดนั้น รับสั่งว่าไม่ใช่หมอนั่นเมอรี่คิง
มีพระอัจฉริยภาพในเชิงของการประมาณสถานการณ์ มีวินัยในเรื่องของการรักษาพระองค์อย่างดีมาก เพราะฉะนั้นนี่ก็จะทำให้ ท่านสามารถจะทรงรักษาพระวรากายให้ แข็งแรง แล้วก็สามารถจะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้
ส่วนซ้ายของหัวใจ แล้วก็ แยกเป็นสองสองส่วน หัวใจด้านนี้ ก็เขาก็ไปเลี้ยง อันนี้ก็เลี้ยง
เมื่อเสด็จกลับ สมเด็จสมเด็จย่า ทรงเป็นเหมือนปกติแล้ว ก็เหมือนกับจะมารับกันกลับไป ตรง ลานร้อยปีของตึก เจ็ดสิบสองปี เป็นที่ที่สมเด็จย่าประทับรอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะมากราบบังคมทูลลาพระบิดา และเมื่อเสร็จ ภารกิจแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงไปช่วยเข็น รถแล้วก็หอมแก้ม ของสมเด็จย่าที่นั่นนะฮะ